ช่วงที่2นะครับของหน้าหนึ่ง Spring News ในรอบดึกในวันนี้ก่อนที่ท่านจะได้รับชมข่าวสารของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในวันรุ่งขึ้นรับชมก่อนใครเลย
ครับ ครับ
สำหรับหน้าหนึ่งวันนี้ช่วงนี้เรายังต่อกันกับประเด็นเรื่องของการก่อการร้าย
ใช่ฮะ
ที่ฝรั่งเศส
ครับ
และต่อเนื่อง
ฮะเราก็จะมาพาดหัวข่าวกันนะครับแล้วก็ไล่เรียงกันแต่ละประเด็นนะฮะ
นะฮะ ครับ
ที่ออกมาในวันนี้นะครับรับรองว่าไม่ซ้ำเมื่อวานแน่นอนนะฮะ
ครับ ครับพี่เบิ้มก่อนเลย
ของผมก่อนแล้วกันนะ ของผมหัวข่าวของ ผลพวงจากก่อการร้ายที่ฝรั่งเศสนะครับล่าสุดนี่นะครับพาดหัวข่าวเลยว่า IS ขู่โอบามา ระเบิดพลีชีพถล่มทำเนียบขาว
โอ้
อันนี้ตรงๆเป๊ะๆเลยนะฮะไม่อ้อมค้อม
อืม
นะฮะนี่ประเด็นชัดเจน
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าทางกลุ่ม IS เขาก็ออกวิดีโอมาอีกแล้วประมาณสัก6 นาที
ครับ
นะฮะคราวนี้นี่ยาวมากเลยนะฮะ
อืม
โดยบอกว่าระวังไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับชาวอเมริกันโดยเฉพาะคนที่อยู่ใน
อืม
มหานคร นะครับเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกานั่นก็คือวอชิงตันดีซีนะครับคนที่อยู่ในรอบๆทำเนียบขาวนะครับทำเนียบประธานาธิบดีบารักโอบามาเพราะว่ามีคนร้าย2
ครับ ใช่ครับ
คนพูดกับกล้องโทรทัศน์นะครับเป็นการพูดแล้วก็อัดคลิปเอาไว้
อืมอืม อืม
ว่านะฮะว่าจะมีการใช้ระเบิดพลีชีพหรือระเบิดฆ่าตัวตายอย่างที่คุณพัชระว่า
อืม
นะรวมทั้งคาร์บอมด้วยเป้าหมายคือทำเนียบขาวนะครับนี่เป็นที่มาของพาดหัวข่าวของผม
อืม ครับ ครับ
ของคุณพัชระบ้าง
ส่วนพาดหัวข่าวของผมนี่ฮะที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับบอก
ครับ
IS ขู่อีก พลีชีพคาร์บอม หมายความว่า คนนี้พูดชัดๆว่าจะมีระเบิดฆ่าตัวตาย
ครับ
ด้วยมีคาร์บอมด้วยที่ไหน
ครับ
ทำเนียบขาว
ฮะ
นะฮะ แล้วก็มีของแถมเป็นเรื่องของทูตในสวีเดนได้เตือนคนไทยในสวีเดนครับ
ครับ
บอกว่าให้ระมัดระวัง คือหลังจากเกิดเหตุใน ฝรั่งเศสแล้วเนี่ยนะครับทางสถานทูตก็บอกคนไทยในสวีเดนว่าระวังนะ
ครับ ครับ
ในกรุงสต็อกโฮล์มเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
หมายถึงว่าจะมี
อย่าไปอยู่ในที่สาธารณะ
อ๋อ
อาจ
ครับ
จะเป็นกลุ่มเสี่ยงอาจจะเป็นประเทศเสี่ยง
ครับ
นะฮะก็ได้ในประเทศหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เท่ากับว่า ตอนนี้ในทางยุโรป
ครับ
อันนี้เนี่ยได้มีการเตือนกัน อย่างทั่วถ้วน
ฮะ
ทั่วหน้ากัน
ครับ
นะครับ
ไปดูประเด็นกันนะครับ โดยสำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่า กลุ่มมุสลิมนิกายซุนีหัวรุนแรงหรือที่เรียกกันว่ารัฐอิสลามหรือไอซิสนะครับคุณพัชระฮะ
อืม ครับ
ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอใหม่ในโลกออนไลน์
อืม
ขู่จะโจมตีชาติตะวันตกและสหรัฐอีกแล้ว
อืม
คราวนี้ขู่จะใช้ระเบิดพลีชีพและคาร์บอมนะครับหรือติดระเบิดโจมตีทำเนียบขาวในวอชิงตันดีซี
อืม
พร้อมทั้งประกาศจะโจมตีฝรั่งเศสอีกรอบหนึ่ง
อืม
วิดีโอที่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังมองไม่เห็นนะ
อ่า
คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับมีความยาว6นาทีนะครับนี่คือภาพของนักรบไอซิสนะครับ
ครับ อืม
โดยมีการแปลถอดความจากภาษาอาหรับิกเป็นภาษาอังกฤษโดยกลุ่มข่าวกรองไซต์ซึ่งมีสำนัก นะฮะพูดกับกล้องขู่จะโจมตีโดยบอกว่า ปารีสก่อนนะครับจากนั้นก็ตามด้วยโรม
ครับ อืม
แล้วก็จะระเบิดอนุสรณ์สถานในฝรั่งเศสด้วยและจะโจมตีทำเนียบขาว ขณะที่สมาชิกกลุ่มไอซิสอีกคนหนึ่งพูดในคลิปขู่ประธานาธิบดีบารักโอบามา
ครับ
และประธานาธิบดีฟรองซัวโอลอง
อืม
โดยบอกว่าพวกเราจะย่างพวกเขา
อืม
อันนี้แปลมาแล้วนะ
ครับ
พวกเราจะย่างพวกเขาและระเบิดทั้งคู่ด้วยเข็มขัดระเบิดพลีชีพและคาร์บอม
อืม
พร้อมกันนั้นสมาชิกกลุ่มไอซิสยังได้พูดชื่นชมเหตุการณ์โจมตีปารีสเมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนที่เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตนับร้อยคนเลยทีเดียวนะครับนี่คือคลิปวิดีโอที่ออกมานะฮะ
ครับ ฮะ
เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็น เจมส์โคมี่
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวนสอบสวนกลางสหรัฐหรือ FBI
อืม
นะฮะกล่าวว่ายังไม่ได้รับคำขู่ที่น่าเชื่อถือว่าสหรัฐจะถูกโจมตีเหมือนปารีส
ครับ
ขณะที่จอห์นเคอร์บี้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็บอกว่า เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบวิดีโอดังกล่าวว่าเป็นของจริงหรือไม่เพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนในรัฐบาลสหรัฐจริงจังกับคำขู่นี้
โอ้ เจ้าหน้าที่สหรัฐจริงจังมาก
จริงจังกับคำขู่นี้
ครับ
นะครับ
ฮะถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะบอกว่า
ฮะ
ของปลอมหรือเปล่า นะฮะแต่ว่าตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยอมรับ
ครับ
ว่าอันนี้ซีเรียส
จริงจังซีเรียสมาก
ครับ
กับคำขู่ อาจจะเป็นจริงหรือไม่แต่ก็ไม่ประมาทนะฮะ
แต่การที่ทางคลิปวิดีโอของทาง IS กลุ่ม IS เนี่ยที่ได้เผยแพร่มาและได้พูดถึงเหตุการณ์ในปารีส
ครับ
ด้วยเนี่ยอันนี้เท่ากับว่าอะไรก็เท่ากับว่า
ครับ
ทางกลุ่มนี้เนี่ยได้เพิ่งผลิตคลิปวิดีโอเนี่ยหลังเหตุการณ์ถล่มปารีส
ครับ
คือหมายความว่าศักยภาพในการผลิตเนี่ยจะผลิตอะไรยังไง
ฮะ
นะฮะเมื่อไหร่
ครับ
ก็ได้และจะขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
โดยที่เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สายลับหน่วยความมั่นคงข่าวกรองทั้งหลายเนี่ย ในขณะนี้ถึงปัจจุบันก็ไม่สามารถที่จะตามถึงต้นตอของแหล่งที่ปล่อยคลิป
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยออกมาได้เลย
ฮะ
ก็แปลว่าชี้ให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญชำนาญการ ในโลกออนไลน์ของทางพวกบรรดากลุ่ม IS อยู่ไม่น้อยเช่นกัน
คือผมก็ว่าเขามีเครือข่ายอยู่เยอะพอสมควร
ครับ
นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งคุณพัชระจำได้ไหมวันก่อนที่นายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสก็คือมานูเอล วาลส์
ครับ
นะฮะไปพูดในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
ของฝรั่งเศส
ของฝรั่งเศสเพื่อที่จะขอ มติให้ความเห็นชอบในการขยายกฎอัยการศึก
3 เดือน
ภาวะฉุกเฉินออกไปอีก3 เดือน
ครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าฝรั่งเศสเนี่ยมีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะถูกโจมตีด้วยอาวุธ
เคมี
เคมีหรืออาวุธ
และชีวภาพ
ชีวภาพนะฮะวันนี้สำนักข่าวกรองของสหรัฐและอิรักออกมาเตือนแล้วครับ
ฮะ โอ้นี่เป็นข้อมูลที่น่าจะใกล้เคียงกัน
สอดคล้อง
สอดคล้องกัน
กับคำพูดของนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศส
ครับ
นะฮะเพราะว่าสำนักข่าวกรองของสหรัฐและอิรักนี่เตือนเป็นเสียงเดียวกันว่ากลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS กำลังเดินหน้าทำการทดลองอาวุธเคมี
ครับ
โดยได้รับความช่วยเหลือจากนักวิทยาศาสตร์ในอิรักและในซีเรียครับคุณมัชระ
นะฮะ
คำเตือนดังกล่าว
ถึงยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะหลายฝ่ายที่ก็ยังเชื่อว่า IS เนี่ยยังไม่น่ามีศักยภาพเพียงพอที่จะผลิตอาวุธเคมี
อืม
ที่มีความซับซ้อน
ครับ
แม้จะหลายฝ่ายจะมีเชื่ออย่างนั้นแต่หลายฝ่ายก็วิตกว่ามันอาจก็เป็นจริงได้เหมือนกัน
ก็ต้องฟังหูไว้หู
ครับ
นะฮะเพราะว่ามีคำเตือนมานะครับ แล้วก็มีรายงานข่าวนะครับว่าหลังจากที่IS เปิดฉากโจมตีและยึดครองพื้นที่ในอิรักและซีเรียแล้วเนี่ยนะครับก็ยิ่งทำให้มีการรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของ
ครับ
IS ในพื้นที่ยึดครองของคนเหล่านั้นนะครับเป็นไปได้ยากมากซึ่ง IS อาจจะเลือกพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เพื่อจัดตั้งห้องทดลองและวิจัยอาวุธร้ายแรงเหล่านี้โดยที่โลกตะวันตกยังไม่รู้อันนี้เป็นรายงานข่าวออกมานะฮะ
ครับแต่พี่เบิ้ม
ครับ
มันมีสัญญาณบางอย่าง
ว่า
ว่าในการโจมตีกลุ่มนักรบชาวเคิร์ดทางตอนเหนือของอิรักเนี่ยปรากฏว่ามีการตรวจพบว่ามีการใช้ก๊าซชนิดหนึ่ง
ครับ ดังเห็นไหม
นะฮะก๊าซซัลเฟอร์มัสตาร์ด
ฮะ ครับ
ก๊าซซัลเฟอร์มัสตาร์ดเนี่ยมีการใช้ก๊าซนี้ด้วย
ครับ
นี่เป็นหลักฐานเดียวที่ยืนยันได้ว่ามีการใช้อาวุธเคมีในการโจมตีอยู่
ครับ
จริง นะฮะ
ฮะ
เราก็ไม่รู้ความร้ายแรง
ครับ
นะฮะว่าอะไรซึ่งบรรดานักเคมีทั้งหลายก็คงจะบอกได้
ครับ
นะครับ
คุณพัชระเหตุการณ์ก่อการร้ายนะครับในฝรั่งเศสเมื่อศุกร์
ครับ
13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับ
เราเคยคุยกันใช่ไหมครับว่าเอ๊ะเวลาเกิดเหตุร้ายในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ฝรั่งเศสหรือที่สหรัฐอเมริกานายวัน
ฮะ
ทำไมมันไม่มีภาพเหตุการณ์ ปัจจุบันทันด่วน
อืม
เผยแพร่ออกมา
ครับ
ภาพระเบิดทำไมไม่มี
อืม
ภาพยิงปะทะกันทำไมไม่มี
อืม
ภาพศพทำไมไม่มี
อืม
นะฮะ
ครับ
แต่ว่าหลังจากวันนั้นจนถึงวันนี้ปรากฏว่าล่าสุดนี่นะฮะมีคลิปออกมา คลิปวินาทีเหตุวินาศกรรมในกรุงปารีส
อ๋อเริ่มทยอยออกมา
เริ่มทยอยออกมามีทั้งคลิปเหตุวินาศกรรมมีทั้งคลิปของวันที่เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยปฏิบัติการพิเศษของฝรั่งเศสบุกเข้าไปในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง
ครับ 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 อืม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 
แล้วยิงต่อสู้กับขบวนการ IS เนี่ยนะฮะแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งใช้ระเบิดพลีชีพอ่ะ
อืมอืม ครับ
กดระเบิดพลีชีพของตัวเองบึ้มเลย
ตัวเองตาย
จำได้ไหมฮะ
พร้อมกับสุนัขตำรวจหนึ่งตัว
ครับตอนนี้มีคลิปออกมาแล้ว
อืม ครับ
นะครับไปดูคลิปแรกกันก่อนนะครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เผยให้เห็นวินาทีชีวิตของเหยื่อเหตุวินาศกรรมปารีสที่รอดชีวิตเพราะปืนคนร้ายไม่ทำงานนะครับ
อืมอืม
สำนักข่าวต่างประเทศได้เปิดเผยนะครับคลิปวินาทีชีวิตของชาวฝรั่งเศสในเหตุวินาศกรรมปารีสเมื่อคืนวันศุกร์ที่แล้ว
อืม อืม
โดยเป็นภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิด ในร้านคาเฟ่นะครับ
อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่ง
อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเอาคลิปแรกก่อนครับอันนี้
ที่ผู้หญิงอ่ะ
คลิปผู้หญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
เอาคลิปแรกนะครับคลิปที่ร้านคาเฟ่
อ่า ฮะ
นี่มาแล้ว
ครับ
นะครับที่มีลูกค้านั่งรับประทานอาหารกันอยู่ คุณพัชระดูนะจู่ๆคนร้ายนะครับก็กราดยิงเข้ามา
ฮะ ฮะ
นี่เห็นกระจกแตกเลยฮะกราดยิงเข้ามาด้านนอกร้านก็ยิงเข้ามาปัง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 ทำให้ลูกค้าในร้านต้องวิ่งหาที่หลบ
กระจกแตก อืม อืม ครับ
ส่วนคนอยู่นอกร้านก็วิ่งเข้ามาหลบในร้านไม่รู้จะไปไหนเพราะว่าคนร้ายอยู่นอกร้าน
ฮะ ฮะ
ระหว่างนั้นเองคนร้ายก็เดินใกล้เข้ามาประตูร้านก่อนจะใช้ปืนจ่อศีรษะผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่หน้าร้านแต่ว่าคือเขาจะลั่นไกยิงเนี่ยแต่ว่าเดชะบุญว่าปืนมันไม่ทำงาน
ครับ นี่ กำลังเข้ามาเนี่ยคนร้าย
ฮะ ใช่ปืนไม่ทำงานนะครับ
นะฮะ นี่ฮะลั่นไก
ฮะ
เอ้ยแล้วไม่ กระสุนไม่ออก
กระสุนไม่ออกกระสุนมันด้าน
นะฮะ เนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นไป
ครับคนร้ายก็เลยวิ่งหนีไปเหยื่อคนนี้ก็เลยรอดชีวิตออกมาได้
แล้วก็ย่องออกไป โอ้โหเดชะบุญ
นี่คือเขาบอกว่าเป็นภาพวินาทีชีวิต
ฮะ
ของคนที่ประสบเหตุนี้
ระเบิด ยิงเข้ามานี่กระจกแตกกันนะฮะคนก็วิ่งหาที่หลบกันจ้าละวันเลย
ครับ ฮะ
นะฮะ ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นภาพที่มีการบุกเข้าไปในแฟลตนะฮะที่เมืองย่านในย่านแซงเดนี
ครับ
แล้วที่ตำรวจไปวิสามัญฆาตกรรมไป2 ศพล่าสุดนี่เจอ3เป็น3 ศพ
อ๋อฮะ
เป็นหัวหน้าของหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าของขบวนการที่วางแผนหลักเลยในถล่มปารีส
ครับ
นะฮะ
ฮะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์ออกมาแล้วว่า DNA ออกมาแล้วว่าใช่เขาแน่นอน
อืม ครับ
ตายในที่เกิดเหตุด้วย
ฮะ
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ตายในที่เกิดเหตุก็คือผู้หญิงภาพคนเมื่อกี้เนี่ยที่เริ่มจากผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เนี่ยคนเนี้ยเริ่มต้นด้วยว่ากำลังจะ คือกำลังคล้ายๆกับจะขู่ว่ามีระเบิด
ครับ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เข้าไปก็ไปตะโกนถามว่าแฟนของเธอเนี่ย boyfriend เนี่ยอยู่ไหน
อืมฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวดูเสียงตะโกนนะฮะ
ครับ อืม
แล้วจะมีคำภาษาอังกฤษออกมาด้วย
ครับ
เธอก็ตอบออกมาว่าคนนั้นไม่ใช่แฟนฉันอะไรทำนองเนี้ย
อืม ครับ
นี่ฮะ Where is your boyfriend? He's not my boyfriend
อืม
นะฮะ <coughs> และเสร็จปุ๊บก็มีเสียงปืนยิงไล่ตามเข้าไป สักพักก็มีระเบิดตู้มขึ้นมา
โอ้ ฮะแล้วทราบชื่อไหมฮะผู้หญิงคนที่อยู่ในภาพแล้วใช้ระเบิดพลีชีพฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะ
ชื่ออะไรครับ
มีชื่อออกมานะฮะผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า ฮัสนาเออิดบูลาเซน
ครับ
ฮะ ในรายงานสื่อของอังกฤษฉบับหนึ่งบอกว่าเธอเป็นคนชอบสังสรรค์ อีกทั้งไม่ค่อยได้สนใจเรื่องศาสนาสักเท่าไหร่
ครับ
ในขณะที่ทางตำรวจเองพยายามที่จะแกะรอยหาข้อมูลเพิ่มเติม
อืม
ล่าสุดก็นำตัวแม่และน้องชายของผู้หญิงคนนี้มาสอบสวนเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมต่อไป
ครับ อืม อืม
นะฮะ
ครับ
โอ้โหเสียงปืนดูสิ
เอาละครับ ก็
นี่คือสองคลิป
สำคัญ
ล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมาทยอยออกมานะฮะก็คงจะได้เห็นอีกหลายๆคลิปในเหตุการณ์ที่ปารีสของฝรั่งเศส
เป็นตัวอย่าง ครับ ครับแต่ข้อสำคัญคือถามว่าสื่อมวลชนของทางฝรั่งเศสนี่ทำไมถึงไม่ได้มีการรายงานภาพของผู้เสียชีวิต
ครับ นั่นน่ะสิ
อันนี้ก็ถือว่าเขาก็เป็นการให้เกียรติ
ฮะ
นะฮะก็เก็บทั้งหมดตำรวจก็ไม่ได้แจกภาพไม่ได้แจกอะไรออกมา
มันก็ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยดูแล้วเหมือนว่าโอเคมันไม่ได้โหดร้ายแล้วว่ามันไม่ได้ซ้ำเติม
ก็ อืม
นะครับกับครอบครัวหรือญาติของผู้เสียชีวิตเหล่านั้น
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตคือผู้บริสุทธิ์
ครับ
หรือแม้กระทั่งว่า IS ที่ถูกยิงตายไป3คนใช่ไหมฮะเขาก็ไม่
อืม ครับ
เผยแพร่ภาพนั้นออกมา
อืมฮึ
ให้เราได้เห็นกัน
ถ้าจะมีเผยแพร่ออกมาโดยทางฝีมือของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบมืดๆอะไรออกมาเหมือนภาพเมื่อตะกี้เนี่ย
ครับ ฮะ
นะแล้วก็มีคำแปลออกมาให้
แต่ถ้าหากว่าเป็นเมืองไทยล่ะครับ
นะฮะ ก็คงจะได้เห็นเลือดเห็นศพเห็นอะไรกัน
คงไม่เหลือฮะใช่ไหมฮะเห็นหมดเลยนะครับ
ครับ ฮะ อ้าว
นะนี่ก็คือ2คลิปล่าสุดที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
เดี๋ยวเราพักกันพี่เบิ้ม
ครับ
เพราะว่าวันนี้มีเรื่องใหญ่สำคัญ รออยู่ในเบรกใหญ่ๆข้างหน้า
ครับ
นั่นก็คือผู้บัญชาการทหารบกบิ๊กหมูพลเอกธีรชัยนาควานิช
ฮะ ครับ
วันนี้มาตั้งโต๊ะแถลงถึงผลที่ทบ.ตั้งกรรมการสอบ โครงการราชภัฏการก่อสร้างว่า
ครับ
มีอะไรในกอไผ่ หรือไม่
ฮะ
ผลออกมาเนี่ย รับรองอลังการงานสร้างมาก
คือถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะไปดูที่ไหนไปฟังที่ไหนมันสั้นกระจุดกระจิตนะฮะ
ครับ
ไม่ตกไม่ถูกอกถูกใจเดี๋ยวคืนนี้เราจะเปิดแบบยาวๆเป็นมินิซีรีส์ให้ได้ชมกันนะครับ
ครับ ครับ สักครู่ครับ